TikTok Creator TikTok Shop Creator ก่อนดูเอ็ดคลิปเพื่อน ต้องรู้สิ่งนี้ ไม่งั้นถูกลดค่าการมองเห็น สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง นายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ ก่อนดูเอ็ดคลิปเพื่อนเพื่อนๆต้องรู้สิ่งนี้อ่ะก่อนจะไปรู้เนี่ยฝากปุ่มอะไรตรงนี้กดให้หมดและแชร์ไปที่ story ของคุณนะครับ และติดตามช่องในตุ๊ก การที่วันนี้คุณเนี่ยนะครับจะไป duet คลิป เพราะว่าตอนนี้ TikTok เขากำลังดันการเรื่องของการ duet กับการ stitch ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยการที่คุณจะไป duet คลิปเพื่อนเนี่ยแล้วเอามาลงในช่องของคุณเนี่ยคุณจะต้องเช็คก่อนเลยครับหนึ่งคลิปของเพื่อนคุณผิดกฎชุมชนไหมเราจะเช็คเห็นได้ง่ายก็คืออย่างเช่นอาจจะเป็นยอดวิวนะครับแล้วก็สองก็คือที่คลิปของเพื่อนคุณเนี่ยมันจะเป็นรูปลำโพงและถูกกากบาทแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีรูปลำโพงและถูกกากบาทแบบนี้ในคลิปในช่องของเขาไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนก็แล้วแต่ผมไม่แนะนำให้คุณ duet คลิปของคุณช่องนั้นเพราะมันนะเหมือนกับว่าคุณสนับสนุนคุณที่มีคลิปผิดกฎชุมชนคุณอาจจะถูกลดค่าการมองเห็นลง ไปด้วยถึงแม้ว่ายอดวิวเขาจะเยอะก็ตามนะครับอันนี้ฝากไว้ก่อนนะเพราะว่า คลิปไม่มีเสียงคลิปผิดกฎชุมชนเนี่ยมันมีผลกับช่องของเราเพราะว่าเราเองเนี่ยอยากดันคลิปดันฟีดช่องเราใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเลือก duet คลิปควรเลือกคลิปคนดังที่ไม่ทำผิดกฎชุมชนและยอดวิวสูงๆนะครับเดี๋ยวเทคนิคเนี่ยจะมาบอกใน อี พี ต่อไปนะครับก็ฝากแชร์และติดตามช่องในตุ๊กด้วยนะครับ